สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาผัดถั่วลันเตากันนะคะ ผัดถั่วลันเตากับเห็ดฟางค่ะ เอาง่ายๆ อากาศร้อนเลยอยากจะทานที่มันเป็นผักนิดนึงจะได้เย็นๆ เนี่ยค่ะ เราต้องตัดอย่างนี้นะคะ เราจะไปตัดหัวตัดท้ายไม่ได้ มันจะมีเส้นของมันเนี่ยค่ะ ดึงออกด้วยนะคะ เส้นแข็งๆ ดึงออกไปค่ะ เนี่ยเอาไส้เอาเส้นตรงนี้ออกสองข้างค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดนิดนึงก็ใส่พริก ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เอาง่ายๆค่ะ เดี๋ยวพี่สุทำไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาผัดให้ชมนะคะ เนี่ยค่ะ เอาไส้เขาออกสองข้าง ไม่งั้นจะ ทานแล้วมันจะแข็งนะคะ เนี่ย นะคะ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ อันนี้พี่สูตรใส่น้ำมันไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เราก็มีถั่วลันเตา ถั่วลันเตาประมาณอ๋อ สองร้อยกรัม เห็ดร้อยกรัมนะคะ กุ้งประมาณสี่ตัวค่ะ แล้วก็พริก พริกแดงจินดาประมาณเม็ดเดียวก็พอค่ะ ไม่ต้องการเผ็ดมาก ค่ะ อันนี้มีตังไฉ่ น้ำมันงา แล้วก็ผงปรุงรสพริกไทยค่ะ โอ้ย ค่ะ ซอสปรุงรส ค่ะ เราจะใส่ถั่วลงไปค่ะ ใส่ถั่วไปกับเห็ด เดี๋ยวกุ้งค่อยใส่นะคะ <laughs> มันจะเละซะก่อนกุ้ง ถ้าไม่นั้นกลัวกุ้งเละก็เอากุ้งไปทอดก่อนได้ค่ะ ไปนิด ใส่น้ำไปนิดนึงค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำมันขอโทษ ตั้งไข่ไปนิดนึง น้ำมันงาค่ะหอมหอม ผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ผงปรุงรสไป ค่ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่สุจะเอากุ้งแอบใส่มาข้างๆตรงนี้ กุ้งก็เอามาเรียงไว้ข้างๆค่ะ ค่ะ แล้วก็ครอบไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสกัน ค่ะ เปิดดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้าง ค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมรสกัน รสพอดีแล้วค่ะ ก่อนจะเอาขึ้นเราก็จะใส่พริกลงไปค่ะ พริกแดงจินดา แล้วก็ใส่พริกไทยลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆ ค่ะ เดี๋ยวพี่สุตักให้ชมนะคะ ค่ะ ถั่วลันเตาผัดกับกุ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้พี่สุด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ